คลิปนี้นะคะจะเป็นข้อมูลจากแบรนด์โดยตรงเลยนะคะ ก็คลิปนี้ทุกคนก็จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องกลับไปประกอบการตัดสินใจนะคะ ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันดีงามยังไง สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโกโก้นะคะ ในช่อง kokowow Channel เช่นเคยค่ะ คลิปนี้นะคะก็ตามหัวข้อเลยโกโก้จะมาแกะกล่องรีวิว Product ใหม่จากแบรนด์ Fresh ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะคะ อยู่ในถุงนี้แล้วนะจ๊ะ เฮ้ ตื่นเต้นมากเพราะว่าเพิ่งได้มาแล้วก็อยากจะเอามารีวิวให้กับทุกคน จะได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจว่า เฮ้ย ควรจะซื้อสินค้า สอง ตัวนี้หรือไม่ เดี๋ยวมาดูกันเลยจ้า kokowow ก็คือช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะโกโก้ก็ work from home แล้วก็มีโอกาสได้ train แบรนด์นี้นะคะ ก็ product ใหม่มันมาแหละ จริงๆมันควรจะมาตั้งแต่แบบเขาได้น่าจะเดือนเมษามั้งถ้าจะไม่ผิดเนาะแต่ว่าด้วยความโควิดนะมันก็เลื่อนมาแล้วก็เพิ่งจะมา launch ขายหน้าหน้าร้านไม่นานมานี้นะคะ มาเรามาดูอันนี้กันก่อนนะคะ อันนี้คือคุณน้องเซรั่มของเรานะจ๊ะ และอีกอันหนึ่ง คุณน้องลิป เฮ้ยเขามาคู่กันก็มาเป็นแบบ sister อะไรอย่างนี้ ก็ที่เขาบอกว่ามันเป็น oil infused serum นะคะ ก็ด้วยจาก texture ของเขานะคะ ถ้าดูจากขวดนะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ ก็จะเห็นชัดเลยว่าเซรั่มขวดเนี้ยจะมี สอง ชั้น เขาเรียกว่าเป็น biphase ส่วนหนึ่งจะเป็นน้ำ ส่วนหนึ่งจะเป็นน้ำมัน มาพร้อมขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร คุณพระนี่เซรั่ม เซรั่มอะไร ขวดใหญ่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร บ้าหรือเปล่า อ่ะ ปกติมันเท่าไหร่เซรั่ม สามสิบมิลลิลิตร ห้าสิบมิลลิลิตร ก็ถือว่าแล้วนะ ชีมา หนึ่งร้อยมิลลิลิตร จ้า ซึ่งเขามาในราคา สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทเอง หนึ่งร้อยมิลลิลิตร คุณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร <laughs> close up เข้าไป หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เฮ้ย ถูกมาก ไม่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ใช้กี่เดือน นี่ว่าเยอะนะ ก่อนที่โกโก้จะไปลง detail กับ Product ชิ้นนี้เนี่ย เดี๋ยวโกโก้จะพูดคำเคลมหลังกล่องให้ฟังก่อนแล้วกันนะว่าเขาว่ายังไงบ้าง แล้วก็จะเป็นข้อมูลจาก Training โดยตรงเลยนะคะ ว่าเฮ้ย มันช่วยเรื่องอะไรและมันทำงานอย่างไรนะคะทุกคน มันเป็น lightweight treatment ค่ะ ที่จะช่วยในเรื่องของการ balance น้ำและน้ำมันบนผิวของเรานะคะ คือตัวนี้นอกจากมันเป็นการเติมน้ำแล้วมันเติมสารอาหารให้กับผิวของเราด้วยนะคะทำให้ผิวเนี่ยมีความ dewy ทันที แล้วก็ทำให้ผิวนุ่ม ผิวฟูขึ้นชุ่มชื้นมากขึ้น มอบสัมผัสที่ให้ความรู้สึกแบบ silky แบบไหมแบบเขาเรียก silky ไหมปะไหมเลยก็ไม่ยีเออ นั่นแหละ ลื่นๆ feel good อะไรอย่างเงี้ยเนาะบำรุงเหมือน facial oil แต่ให้ ความรู้สึกเป็นน้ำ นอกจากเติมน้ำให้สารอาหารผิวแล้วนะคะ มันยังมอบความชุ่มชื้นต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย อันนี้คือสิ่งที่แบรนด์เคลมมานะจ๊ะ วู้ยทรงพลัง ในลายกุหลาบของ Fresh เนี่ยเขาเลือกซอสหรือเลือกเลือกแหล่งกุหลาบอะจากประเทศที่เขาดังเกี่ยวกับเรื่องของการปลูก ผลิตอะไรสักอย่างเนี่ยเกี่ยวกับกุหลาบเนาะไม่ว่าจะเป็นตุรกี ไม่ว่าจะเป็นโมร็อกโก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ในตัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของที่เป็นน้ำเนี่ยน้ำก็จะเป็นน้ำกุหลาบกุหลาบจากโมร็อกโกนะคะ แล้วก็จะมีสารสกัดจากดอกกุหลาบดามัสที่ประเทศบัลแกเรียด้วย โอ้โห ไม่ธรรมดา ซึ่งสองตัวนี้จะช่วยเรื่องของการเติมน้ำให้กับผิว แล้วก็เสริมสร้างเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรงมากขึ้นนะคะ แล้วก็ยังช่วยเรื่องของการปลอบประโลม soothing ผิวด้วย ทีนี้มาดูในส่วนของน้ำมันบ้างว่าน้ำมันเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ น้ำมันเขาบอกว่ามันมีน้ำมันจากดอกกุหลาบตุรกีแล้วก็บัลแกเรียนะคะ ตัวนี้ใส่มาเพื่อฟื้นฟูผิวนะคะ แล้วก็เติมน้ำให้กับผิว แล้วก็จะมีน้ำมันดอกคาเมเลีย อันเนี้ยช่วยให้ผิวนั้นกระชับเต่งตึงขึ้น มันจะมีพวกโอเมก้าสามหกเก้าอยู่ในนี้ แล้วก็มีน้ำมัน rose hips oil นะคะ ช่วยเรื่องของการการขัดน้ำของผิว อืม แล้วก็มีโอเมก้าหกสามหกเก้าเช่นกันนะคะ แล้วก็ที่บอกก็คือ squalane เฮ้ยโกโก้ทำคลิปไว้แล้ว ถ้าใครยังไม่ดูนะ คลิกไปดูการ์ดด้านบนได้ก็จะใส่เอาไว้ ซึ่ง squalane ตัวนี้ค่ะเขาสกัดมาจากมะกอกนะคะ แล้วก็ช่วยของการ antioxidant สูง เติมน้ำให้ผิวล็อกความชุ่มชื้นให้กับผิวมันสารที่ดีมากๆเลย มันมีอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากพูดถึงตอนเทรนเขาพูดถึงเรื่องของการซึมลึกสู่ผิวหน้าใครอยากรู้เหตุผลว่า เฮ้ยทำไมมันถึงชื่อว่า Deep Hydration คำว่า Deep Hydration เนี่ย มันมาจากอะไร เออ แบรนด์เขาก็บอกว่า ผลิตภัณฑ์ในไลน์ที่เขียนว่า Deep Hydration เนี่ย มันสามารถซึมลึกลงไปในชั้นผิวนะ มันเป็นชั้นผิว epidermis นะ หรือว่าชั้นผิวกำพร้า ถึง อ่ะเขาบอกเท่าไหร่ ดูซิ แต่ขอขอดูโพยแป๊บ นี่คือสิ่งที่เราเรียนมาตอนตอนตอนโควิด อ่ะเขาบอกว่ามันซึมลึกลงไปในผิวนะ ห้าร้อย ไมโครมิเตอร์ หรือ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรค่ะ ซึ่งบอกว่าเขาบอกว่ามันจะสามารถเติมความชุ่มชื้นอย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าผลิตภัณฑ์ทั่วไปถึง ห้าสิบ เท่า บอกว่าผลิตภัณฑ์ทั่วไปอ่ะมันจะสามารถเข้าในผิวอ่ะประมาณ สิบถึงยี่สิบ ไมโครมิเตอร์เท่านั้นเอง
kokowow
สำหรับ Rose Deep Hydration Oil Infused Serum ตัวนี้เหมาะกับใครบ้าง ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นมิตรกับทุกคนจริงๆ ผิวมันยิ่งดีเลย เพราะว่ามันมีทั้งน้ำและน้ำมันจะช่วย balance ผิวทำให้ผิวมันสมดุลผลิตน้ำมันน้อยลง ผิวดู healthy อิ่มน้ำ ผิวแห้งก็ยิ่งดีเลย เพราะว่ามันช่วยล็อกความชุ่มชื้นลดการสูญเสียน้ำได้ ส่วนผสมที่เราพูดกันไปเมื่อกี้นี้ ตอบโจทย์มากสำหรับคนที่ผิวเขาเรียกอะไรผิวผิวแห้ง ผิวขาดน้ำ คือมันเป็นลายที่แบบใครก็ใช้ได้อะมันเป็น basic สกินแคร์มากๆเลยใน line Rose คือถ้าไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรอะซื้อตัว Rose จบครบทุกอย่างและผิวดูอิ่มน้ำดูสุขภาพดีมากๆนะคะ พี่เทรนเนอร์ไม่ว่าจะเป็นพี่แพร พี่ฟลุกนะคะเขาก็ได้แชร์เทคนิควิธีการดูแลผิวหน้านะคะ โดยการใช้เจ้าตัว Deep Hydration Oil Infused Serum ตัวนี้ว่าเฮ้ยมันมีวิธีการใช้ยังไงบ้าง เนื่องจากมันเป็น biphase ใช่ไหม เวลาที่เราจะใช้อะค่ะ เราจำเป็นจะต้องเขย่าเขาก่อน ซึ่งเขาบอกว่าถ้าผิวแบบผิวธรรมดา ผิวแห้งเนี่ยอยากได้ลุคผิวที่มันดู dewy ดูเงาดูฉ่ำเนี่ย ก็คือให้เขย่าแค่ห้ารอบ อ่ะ พอเนื้อมันก็จะ mix ประมาณหนึ่งแล้วก็เหยาะลงไป ทีนี้มนุษย์ผิวมันจ้ะอ่ะโกโก้เขาบอกว่าเขย่าหลายครั้งได้เลยเขย่าแบบเยอะๆจนเนื้อมันแบบมันมันมันรวมกันอ่ะมันไม่เข้มข้นแล้วอ่ะมันเหลวอะไรเงี้ยคือเขย่าไปเลยนะเฮ้ยท่าไม่สวยเลยเอาใหม่เอาใหม่อย่างนี้ไหม อย่างนี้ไหม <laughs> เพื่อจะได้แบบดูสวยอ่ะแล้วเขย่าแบบนี้จนจนมันเป็นเนื้อเดียวกันอ่ะพอเขย่าเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีหน้าตาแบบนี้จะดูขุ่นๆขึ้นมาจากตอนแรกที่มันจะเป็นเนื้อใสๆน้ำกุหลาบกับส่วนของน้ำมันก็จะเป็นเนื้อเดียวกัน นะคะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองเอ่อจริงๆมันลงไปแล้วล่ะแต่เราลงให้ดูอีกรอบได้นะคะเขามีเทคนิคอย่างนี้จ้าเขาบอกว่าเวลาเหยาะเนี่ยมันเหยาะแค่ สองถึงสาม หยดเท่านั้นเองนะคะแต่ถ้าผิวแห้งกว่านี้ก็จริงๆโกโก้รู้สึกว่ามันก็เพิ่มได้มันไม่ตายตัวเนาะ สองถึงสาม หยดพอเปิงเปิงเปิงอ่ะประมาณนี้เสร็จปุ๊บเราก็ถูเลยค่ะแล้วก็กดไปเลยหน้าแก้มหน้าผากจมูกเราเกลี่ยขึ้นค่ะเกลี่ยขึ้นเนี่ยจากคางใช่ไหมขึ้นไปบนหน้าผากปะลงมาข้างล่างนะ ทำอย่างเงี้ยวนไปฟึบ อ่ะ เบาๆไม่ต้องแรง เออ ที่เหลือก็กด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  เป็นไง ผิวฉ่ำฉ่ำกว่าเดิมฉ่ำแล้วก็ฉ่ำได้อีกนะคะอ่ะเมื่อกี้เราพูดกันว่าถ้าสมมติผิวมันบอกให้เขย่าเยอะๆใช่ไหมพอมันเขย่าเยอะๆแล้วเนี่ยผลลัพธ์มันเป็นยังไงเขาบอกว่ามันจะให้ผลลัพธ์ที่ดูแบบดู matte ขึ้น มันจะไม่ดูฉ่ำเหมือนการเขย่าห้าครั้ง เพราะฉะนั้นไปเลือกเอาว่าเขย่าห้าครั้งผิวดู dewy เขย่าเยอะๆเลยผิวจะดู matte นะคะ จริงๆมันก็ไม่ได้ matte หรอกแต่ว่ามันดูมันมันดูไม่ dewy เกินมันเป็น natural radiant ไหมโกบอกอย่างนี้ละกัน มันดูเป็นแบบการการผิวฉ่ำที่ดูเป็นธรรมชาติเกินไปเอ้ยที่ดูเป็นธรรมชาติเหมาะกับคนผิวมัน เนี่ยผิวมันก็จะ healthy แล้วก็ดีขึ้น ทีนี้เนี่ยเขาก็มีการบอกอีกว่าถ้าเราใช้เจ้าตัวนี้นะคะ Rose Infused Serum ตัวนี้ค่ะ Rose Oil Infused Serum ตัวนี้คู่กับ Moisturizer ตัว Deep Hydration Face Cream เนี่ย มันสามารถเพิ่มความชุ่มชื้นมากกว่าเดิมถึง ห้าสิบสี่ เท่านะ ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวขอขอดู อ่าใช่ <laughs> ขอดูโพยจริงเป๊ะ เขาบอกว่ามันจะทำให้ผิวอะชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เลิศ เพราะฉะนั้น ซื้อคู่กันจบจบแต่สำหรับใครที่อยากได้ความชุ่มชื้นอีกก็สามารถเริ่มแต่การเตรียมผิวเลยก็คือโทนเนอร์โอโก้ก็ซื้อเป็นไซส์เล็กแบบนี้ อันนี้คือเราซื้อมาลองใช้ ซึ่งก็ชุ่มชื้นดี เย็นผิว อันนี้ก็ให้ความชุ่มชื้นต่อเนื่อง แปด ชั่วโมง แต่ถ้าคุณน้องเซรั่มตัว oil ตัวนี้ให้ความชุ่มชื้นถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เฮ้ย ชุ่มชื้นไปไหน <laughs> จะชุ่มชื้นไปไหน งงมาก เรามาที่ลิปบาล์มกันต่อดีกว่านะคะ เจ้าตัวที่ชื่อว่า Rose Petal Soft Lip Cream นะคะ เรามาดูคุณสมบัติกันก่อนว่าหลังกล่องเขาเขียนว่าอะไรบ้าง ที่มอบการบำรุงมอบความชุ่มชื้นสำหรับลิปที่แห้งนะคะทำให้ลิปนั้นมีความนุ่มแล้วก็เรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูก่อนด้านใน หน้าตาของน้องเขาก็จะเป็นเนื้อบาล์มสีชมพูแบบนี้อ่าเนื้อกุหลาบ ถ้าใครเคยใช้ตัวชูก้าก็เนี่ยเป็นเนื้อบาล์มเหมือนกัน แต่ว่ามันดูไม่ดูไม่หนึบดูไม่แบบไม่เท่ากับตัวตัวชูก้าที่เป็นบาล์มความแตกต่างของรุ่นนี้ตัวรุ่นกุหลาบกับรุ่นที่เป็นชูก้าที่เป็นเนื้อบาล์มเนี่ยโอโก้ลองถามพี่เทรนเนอร์และถามพี่ฟุกนะพี่ฟุกเขาก็บอกว่าเออเจ้าตัวเนี้ยเน้นเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นให้กับริมฝีปากมากๆ คือเติมความชุ่มชื้นแบบลึกๆล้ำลึกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ มันเลยชื่อ Line Deep Hydration ทีนี้ไอตัวชูก้าตัวบาล์มเนี่ยจะให้เรื่องของการซีลหรือการล็อกความชุ่มชื้นมากกว่ารุ่นของตัวนี้ เพราะฉะนั้นเลือกเอาว่าเราอยากจะเอาไปใช้กับสถานการณ์ไหนโกโก้มองว่าถ้าเราเอาเจ้าตัว Rose ไปใช้เนี่ย ก็คือสามารถใช้ได้ทั้งวันแบบเติมเรื่อยๆแบบไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบหนักหรือมันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ถ้าเราใช้เจ้าตัวที่มันบางของชูก้ามันจะมีความหนักอยู่ เพราะฉะนั้นตัวนั้นเนี่ยเขาเลยบอกว่ามันสามารถเอาไปใช้เป็น lip sleeping mask ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ซื้อสองอันก็ได้ลงตัวนี้ก่อน เพื่อเติมความชุ่มชื้นให้กับริมฝีปาก แล้วเราก็ล็อกความชุ่มชื้นด้วยตัวชูก้าลิปบาล์มไปนะคะทุกคน ทีนี้ถ้าทุกคนอยากได้ความชุ่มชื้นแบบทรงพลังยิ่งกว่านะคะตัวลาย Rose เขาก็ทำ lip sleeping มา เอ้ยไม่ใช่ ตัว Rose เนี่ยเขาก็มีตัว sleeping mask มาด้วย จะมาเป็นกระปุกเบลเริ่มแบบนี้นะคะ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะมาทำรีวิวให้ฟังกัน วันนี้เอามาให้ดูแบบแง้มๆให้แบบเป็น teaser แบบน่าติดตามตอนต่อไปอะไรอย่างนี้ เออ แล้วเดี๋ยวโก้เนี่ยจะมาทำอีกคลิปหนึ่งนะคะ จบคลิปนี้ไปแล้วเนี่ยเดือนหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันว่า Rose ทั้งหมดที่เราใช้ไปเนี่ย ผลลัพธ์ผิวหน้าเป็นยังไง แล้วก็จะชอบไม่ชอบยังไง เราจะมารีวิวให้ฟังอีกที อย่าลืมกด subscribe ติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ก่อนนะคะ จะได้ไม่พลาดรีวิวอันนี้เดือนหน้านะ เดือนหน้าจะกลับมารีวิวอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน <laughs> เราขอพูดถึงเรื่องการซึมลึก ห้าร้อย ไมโครมิเตอร์ได้ไหม คือ คือเราก็ไม่ได้เป็นคุณหมอเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าไอ้ไมโครมิเตอร์ไอ้ห้าร้อยไมโครมิเตอร์หรือ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรเนี่ย มันมันมันลึกแค่ไหนสำหรับผิวหน้าของเราอะไรเงี้ย ถ้าคนดูมีความรู้กับด้านนี้นะคะ ก็แชร์มาได้ในคอมเมนต์ข้างล่างว่าแบบ เฮ้ย มันลึกแค่ไหนไอ้ห้าร้อยไมโครมิเตอร์ หรือว่าหรือมันก็ไม่ลึก <laughs> แต่มันต้องลึกแหละ ไม่งั้นมันจะไม่ชื่อ มันงั้นมันจะชื่อ deep hydration เหรอวะ <laughs> มันก็น่าจะลึกแหละ แต่แค่เราอยากรู้แบบอธิบายเพิ่มเติม ใครมีข้อมูลก็มาแชร์กันนะคะ จริงๆลิปบาล์มไม่ได้รีวิวอะไรมาก เพราะรู้สึกว่าลิปบาล์มคือลิปบาล์มแหละ <laughs> นึกออกปะก็อ่ะ ถ้าจะให้จะให้จะให้ก็อาจจะเป็นวิธีวิธีการการการนวด เพราะว่าตอน train เนี่ย พี่ฟุกเขามีสอน demo วิธีการดูแลริมฝีปากด้วยการนวด นวดปาก เออ ถ้าใครอยากดูพิมพ์ลงมา จะได้แบบ เอ้ยทำคลิปเพิ่มดีไหม ถ้าใครสนใจเดี๋ยวโก้ทำอีกคลิปหนึ่งให้ดูว่า เอ้ย Lip Ritual เขาทำกันยังไงนะคะ ก็พิมพ์กันมานะจ๊ะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ในการเป็นข้อมูลละกันในเรื่องของการตัดสินใจในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ตัวนี้ว่า เอ๊ะ มันตอบโจทย์ฉันไหมมันคู่ควรหรือเปล่านะคะ แบบว่ามันน่าสนใจแค่ไหน แต่อย่างที่บอกเนาะก็ผลลัพธ์เดี๋ยวมาดูกันเดือนหน้าละกัน ก่อนจากกันไปอย่าลืมกด subscribe channel ของโกโก้นะคะ จะได้ไม่พลาดการรีวิวสกินแคร์แบบนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นเมคอัพก็ได้นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเนาะเวลาโพสจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของโกโก้นะคะ และเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ทุกวันศุกร์เวลาหกโมงเย็นนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย stay beautiful นะคะสาวๆ
kokowow.